ไม่ทราบว่ามันเปลี่ยนของคลัตช์ใหม่หรือว่าเปลี่ยนใบก็ได้ ใช่ครับเปลี่ยนใบดีกว่าครับไม่ชัด ครับ
V-Strom 1050 ปรับเป็นนวล ยางเป็นยาง Bridgestone
ยางก็จบในยางก็จบนะพี่ เนี่ยรุ่นของยาง A41 รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ดีที่สุดแล้วของสาย touring A41 เพราะปกติมันจะมีอยู่พวก A42 A44 แต่ถ้าว่าเป็น A41 นี่ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดแล้ว ใช่ครับ พวกสาย touring จะชอบใช้กันรุ่นนี้
ชาร์จ น้ำมัน ชาร์จน้ำมันเบรกน้ำมัน ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเป็นคลัตช์น้ำมัน
อ๋อเป็นคลัตช์น้ำมันครับ มีคลัตช์น้ำมันให้ slipper clutch ให้มี cruise control ให้ การทำงาน cruise control ก็เริ่มต้นตั้งแต่ความเร็ว 50 กิโลเมตรจนถึง 120 กิโลเมตรถึงปรับตั้งค่าได้ นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ยังมีเรื่องของคันเร่งไฟฟ้าให้อีก คันเร่งเมื่อก่อนนี่เป็นคันเร่งสายแต่ตอนนี้เราให้ไปเลยคือคันเร่งไฟฟ้า โช้คหลังปรับ preload ได้ 21 ระดับเนาะทำงานร่วมกับโหมดของ ABC โหมดขับขี่นะฮะของ ABC Traction Control 3 ระดับ ABS อีก 2 ระดับ และยังมี Compound Brake มีระบบ Hill Hold ระบบ Load Option อีก แล้วก็ IMU แบบ 6 แกน โอ้เยอะพี่พูดได้เลยว่าเยอะมาก
แต่เห็นในคลิปรีวิวเขาอะไรได้
ใช่ฮะให้กันแบบ
เยอะมาก
เราให้ไปเลยเต็มๆอ่ะพี่ ทุกอย่างที่ผมพูดมานี่ใช้งานได้จริงทั้งหมดครับใช้งานได้จริงทั้งหมดอย่างโหมด Hill Hold อย่างเงี้ย ก็ในกรณีที่พี่ขึ้นเขาแล้วเกิดอยู่ๆรถดับ แล้วโดยที่พี่ไม่ตั้งใจทีนี้อาการของคนรถสะดุดระดับเนี่ย มันจะต้องเหมือนจะรถล้มเพราะเราไม่ทันได้แตะเบรกใช่ไหมพี่เราไม่ต้องแตะเบรกตัวเนี้ย มันเบรกให้เราเองเลย แต่มีเวลาให้30วินาทีในการจัดทรงหรือว่าเปลี่ยนท่าทางเพื่อกลับมาควบคุมมันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าถามว่าแล้วจัดทรงเสร็จก่อน ถ้าจัดทรงเสร็จก่อน30วิทำไง ปลดล็อกมันได้พี่บีบ2ครั้ง
อ๋อบีบที่เบรกหน้าเนี่ยนะ
ใช่ครับเบรกหน้า 2ครั้งเลยบีบเบรกหน้า2 ครั้งปุ๊บระบบมันตัดล็อกให้เอง
อ๋อ
ระบบมันจะปลดล็อกให้เองแล้วเราก็สตาร์ทเครื่องเราก็ไปต่อได้ ระบบโหลดก็คือหมายความว่า ทำงานร่วมกับโหมดของ ABC อยู่แล้วในเรื่องของ ตัวโช้คหลังใช่ไหมครับถ้าเรามีสัมภาระใส่ปี๊บ3ใบใส่ผู้ซ้อนหรือว่าแฟนพี่ซ้อนไปด้วยเนาะอาจจะมีสัมภาระเพิ่มเติมพวกนี้มันจะถูกกล่อง IMU คำนวณทั้งหมด เพื่อให้การขับขี่ของเราเนี่ย มีความมั่นคงขึ้น ทำงานร่วมกับ IMU 6 แกน IMU 6 แกนเนี่ยเวลาสมมติว่าพี่เข้าโค้งหนักๆแล้วมันคำนวณว่าการเข้าโค้งลักษณะเนี้ยมันหนักเกินไปหรือว่าเทโค้งมากเกินไปมันจะช่วยเบาเครื่องยนต์ให้พี่ทำรถกลับมาตั้งตรง แล้วก็ยังสามารถควบคุมต่อไปได้เพราะบางครั้งเวลาเราลงโค้งมากเกินไปรถอาจจะพับลงมาได้แต่ไอ้ตัวนี้มันจะช่วยทอนกำลังเครื่องยนต์ให้ คือมันคำนวณให้เองเสร็จสรรพเลยพี่ ถามว่า IMU 6 แกนผมกล้าการันตีรถค่ายอื่นไม่มีพี่อย่างมากก็4แกนแต่ตัวนี้ให้ไป6แกน มันควบคุมให้เรา6หมดเลยครบทุกด้านเลยครับ ไปหาแบบนี้6แกนค่ายอื่นนี่ไม่มีเลย
ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนควบคุมก็ควบคุมผ่านนี่หมดเลยใช่ไหมพี่พวกโหมดมีกี่โหมดนะพี่
ใช่ครับผมโหมดมีโหมด ABC
A B C ก็คือ
จริงๆมันต้องไปเปิดสวิตช์ตรงนู้นไปดูได้ครับเอาที่อยู่ไหนนะ ตัวนี้เลยพี่
อันนี้ไหม
ขออนุญาตนะครับนั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย พี่จะเห็นได้ชัดนะครับเมื่อกี้จะมีขึ้นมาก็คือโหมด A โหมด A B C อันนี้โหมดควบคุมการขับขี่เนาะมันก็คล้ายๆกับโหมดสปอร์ตของพวกรถสปอร์ตอะพี่เหมือนกันทำงานด้วยหลักการเดียวกัน ต่อมาบรรทัดที่2ก็คือเป็นโหมด traction control จริงๆมันเป็น3+1ไอ้1เนี่ยคือ off เราปิดมันก็ได้หรือเราจะเปิดมันก็ได้ถ้าเปิดเราก็มีเลือกฟังก์ชัน3 2 1 ส่วน ABS ที่พี่เห็นอยู่เนี่ย ABS เนี่ยมันจะมีให้เลือก sensitive มากกับ sensitive น้อย มีให้2ระบบ ถ้า อันที่1ก็คือ sensitive น้อยอันที่2ก็คือ sensitive มาก มันจะช่วยการทำงานเวลาคล้ายๆเรากำเบรกเร็วเกินไปหรือว่าเราไม่ได้ตั้งใจกำเบรกหนักๆนะ
ครับ
ถ้าเราเลือกไว้ sensitive น้อยมันก็ไม่ทำงาน แต่ถ้าว่าเราเลือก sensitive มากแค่เราไม่ได้ตั้งใจแต่นิดนึงมันก็ปุ๊บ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 จับให้เราเองโดยอัตโนมัติเลย
พวกโหมดพวกนี้ก็คือเลือกตามนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมแต่นี่ผมปรับเลื่อนไม่ได้เพราะว่ากำลังไฟมันน้อยพี่แบตเตอรี่ไฟมันน้อยอยู่
อ๋อ
มันก็เลยไม่สามารถเลื่อนให้ดูได้ แต่เราโชว์ให้ดูได้เฉยเราโชว์ให้ดูได้กุญแจเนี่ยเป็นกุญแจ keyless นะครับมีชิปอยู่ข้างในเนาะ
ก็
สามารถถามว่าปั๊มได้ไหมปั๊มกุญแจนอกได้พี่ได้ทำแค่ได้แค่ปลดล็อกคอ แต่สตาร์ทไม่ติดเพราะถ้าสตาร์ทปุ๊บอุปกรณ์ข้างใน เจ๊งทันทีพี่ต้องไปเปลี่ยนเบ้ายกใหม่เลย
ผมเห็นมีตัวนี้เพิ่มมานี่คือยังไงเป็นไอ้ น้ำแข็งเนี่ย
จริงๆตัวนี้มันเป็นน้ำแข็งครับมันเป็นเกาะเหมือนกับว่าอากาศเย็นมากเกินไปอะไรเกินไปมันก็จะโชว์
defrost ไง
อ๋อ
แต่จริงๆคือบ้านเรามันไม่ได้ใช้หรอกพี่ ก็คือสเปคของยุโรปเลยเราไม่ตัดออกสักอย่างหนึ่ง
ครับ
อันนี้นำเข้า
นำเข้าจาก
นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันครับ
ญี่ปุ่น Made in Japan
พี่ปล่อยไปได้ พี่ผมเจ็บคอไหม อ๋อ เมื่อคืนนอนไหน
ทำไมหน้าตรงนี้มันใหญ่
<laughs>
ต้านลม
ทำไมต้องคิดล่ะทำไมต้องคิดล่ะ
ที่ลมมันมาไง
น้ำมันออกนะ อันนี้ก็เป็นเหล็กนะพี่นะ
ใช่ครับตัวนี้จริงๆมันจะเป็น fairing ครอบแล้วก็ถังน้ำมันติดอยู่ข้างใน
อ๋อไม่ใช่เป็นเหล็กใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ เนี่ยจะเป็น fairing ครอบแล้วก็ถังน้ำมันติดอยู่ข้างใน
อ๋อ
ก็คือถอดถ้าทางเทคนิคแล้วคือเขาต้องถอดชุดนี้ออกแล้วก็ยกถังน้ำมันออก
ครับ
แต่ไอตัวที่มันครอบอยู่เนี่ยเราไม่สามารถถอดออกได้เพราะมันครอบติดไปเลย ก็คือถ้าเปลี่ยนก็คือเขาเปลี่ยนชุดนี้ออกไปเลย ต้อง
ชอบชอบ
รีบตัดสินใจหน่อยพี่
<laughs> ชอบที่มันประหยัดน้ำมันกว่าเจ้ากับรุ่นอื่นเนี่ยแหละ
ประหยัดน้ำมันกว่าผมกล้าการันตีนะครับว่าประหยัดน้ำมันกว่าผมกล้าการันตีเนาะเพราะว่าผมใช้
ใช่
V-Strom ตัวเล็กอ่ะสามารถทำได้สูงสุดถึงเกือบ26 โลลิตรเนาะในความเร็วไม่เกิน120นั่นหมายความว่าผมแทบจะไม่แตะเบรกเลย ผมไปด้วยความเร็ว100 120 100 120เนี่ยเวลาเข้าโค้งผมไม่แตะเบรกเลยประหยัดน้ำมันไปได้สูงสุดเลยพี่
ครับผม
วิ่งได้เกือบ400 โล
<laughs>
ในน้ำมันหนึ่งถังเนาะน้ำมันถังเดียวเองผมวิ่งได้เกือบ400 โล
ร้อย
ผมไปแบบข้ามจังหวัดจะไม่เติมเลยผมก็ไม่เติมขากลับจบ
อันนี้โช้คหลังก็แมนนวล
จริงๆโช้คหลังมันเป็นไฟฟ้าครับแต่ว่าทำงานร่วมกับ โหมดของ ABC
อ๋อ
มันจะทำงานร่วมกัน
คือที่ว่าพอโหลดเยอะอะไรเงี้ยมันก็ปรับ
ใช่มันจะปรับให้เองตัวนี้คือเขาจะปรับให้เองสมมติเราตั้งโหมด A โช้คหลังเนี่ยทำงานแบบระบบสปอร์ตแต่พอเราโหลดของเข้าไปปุ๊บมันก็จะเพิ่มให้เราเองอัตโนมัติแต่ว่าโหมดตัวนี้มันจะไม่ไปยุ่ง
อืม
มันคือหลักเทคนิคเล็กๆน้อยๆพี่อย่างcruise control เนี่ยถ้าเป็นของค่ายอื่นอ่ะปกติแล้วพอกดตั้งเซตปุ๊บเนี่ย เราวิ่งไปเราก็ไม่ได้บิดใช่ไหมพี่
ครับ
สมมติว่าเราเทโค้งอยู่เรากำลังเข้าโค้งอยู่แล้วเราอยากที่จะคลายเพิ่มความเร็วหรือว่าเติมความเร็วในโค้งปกติแล้วถ้าเป็นค่ายอื่นเนี่ยต้องใช้มือกด ต้องยกนิ้วโป้งขึ้นมากดทำให้การแบบความมั่นคงในการจับแฮนด์เราอ่ะมันมีน้อยไป
ครับ อืมเราปล่อยไงเราปล่อยมือไง
ใช่เพราะเราจำเป็นที่จะต้องปล่อย
ใช่
ต้องยกมือมาปล่อยใช่ไหมพี่แต่ไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องพี่แค่ เติมคันเร่งเข้าไป พอเติมไปปุ๊บเนี่ย การทำงานของมันก็จะถูกตัดออกไปเองอัตโนมัติ
ปลด ถูกปลดเลย
ใช่หรือว่า เป็นระบบของการแตะเบรกก็ได้ เป็นระบบของการแตะเบรกก็แต่ปกติเราเติมอยู่ในโค้งเราไม่ได้แตะเบรกอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่
เนี่ยเราแค่ปึ๊กอย่างเงี้ยพี่ ดันกลับมา ดันกลับมาปุ๊บเนี่ย มันหายไปเลย มันจะตัดการทำงานออกไปเลย ก็สมมติว่าเราเปิดปุ๊บพอเราเติมอยู่ในโค้งใช่ไหมครับเราเติมมันไม่ไปดันกลับ
ครับอืม
และถ้าเราจะกลับมาใช้งานอีกทีทำไงก็กดตรง สองครั้งกดสองครั้ง
Reset
ใช่กดที่ I E S ตัวเนี้ยสองครั้ง
RES อ๋อ
กดสองครั้ง มันก็จะกลับมาทำงานให้เราเหมือนเดิม
กลับมา
แล้วมันก็จะล็อกความเร็วเราก็ไปชิวๆสบายๆ เหมือน BM เลย ผมกล้าการันตีว่าเหมือน
<chuckles>
BM เลยพี่แต่ใช้ง่ายกว่าของ BM เยอะ ใช้ง่ายกว่า
ใช่ แล้ว
คือ BM มันต้องมานั่งกดไปทางไหนละวะใช่ไหมพี่อันนี้มันไม่ต้องมานั่งกดตรงนั้น สามารถกดได้ที่มือเลยไม่ต้องปล่อยมือเลยเรามากดที่มือเอา
แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง service อะ service นี่ก็คืออย่างเช่นที่ได้ยินข่าวมาเนี่ย
ครับผม
ที่เขารู้มาก็คือแบบพวก BM พวกอะไรเงี้ยเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรเงี้ยต้องแบบต้องปลด
ทีเป็นหมื่น
โค้ดปลดอะไร
ทีเป็นหมื่น มันต้องไปปลดโค้ดของเขาด้วยอะไรของเขาด้วยของซูไม่ต้องพี่
ใช่ ไม่ต้องนะ
พี่ทำอะไรครับ1,000 โลแรกพี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง run-in ใช่ไหมฮะ
ใช่
มีเสียบกล่องให้อยู่แล้วไอ้ตัวนี้เราเสียบคอมพิวเตอร์นะเราเสียบอยู่แล้วรถถ้ารถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นเนาะ
ครับ
เสียบอยู่แล้วแต่ตัวนี้มันไม่ต้องไปปลดกล่องพี่แค่ถอดไอ้ตัวจุกน้ำมันออก ถอดกรองน้ำมันออก ใส่ของใหม่กลับเข้าไปแล้วเติม
จบ
เรียบร้อยจบ
อืม
ใช้เวลาโดยรวมจริงๆอ่ะพี่ ถ้าทำจริงๆอ่ะที่ผมเคยทำรถให้ลูกค้าเนาะไปช่วยน้องช่างเขาทำรถให้ลูกค้านะครับใช้เวลาโดยรวมจริงๆอ่ะไม่เกิน2 ชั่วโมง
ใช่
แต่ว่าจะมารอนานหน่อยก็คือตัวไอ้เจ้าตัวเสียบกล่องเนี่ยอาจจะต้องรอให้เครื่องเขารันจนร้อนร้อนแล้วมันจะวัดค่าออกทุกอย่างออกมาว่าตรงไหนมีค่าที่ หายไปบ้างเล็กน้อยหรือว่าหายไปเยอะหรือว่าผิดปกติตรงไหนเราก็จะกลับมา reset ให้ใหม่หมด เพราะ reset ใหม่หมดก็แค่กดแป๊บเดียวพี่ไม่นาน มันไม่ได้เหมือนกับค่ายของยุโรปที่ว่าจะต้องรอสัญญาณเขาส่งมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรื่องค่า maintenance เนี่ยของซูอ่ะต่อครั้งอ่ะ ไม่ได้หนักขนาดนั้นพี่เป็นแค่หลักพัน แค่หลักพัน
ครับ
run-in แรกอาจจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ครั้งต่อไปก็อาจจะมี 3,500 หรือ 4,000 อะไรเงี้ยมันก็จะสวิงอยู่ราวๆราคานี้ service ใหญ่สุดก็คือ 24,000 โลก็จะอยู่ประมาณหลักแค่ 8,000 แต่ถ้าเป็นค่ายยุโรป service ใหญ่นี่พี่โดนนี่ค่าผ่อนรถ3
<chuckles>
งวดเลยนะพี่ ผมกล้าพูดได้เลยนะว่าค่าผ่อนรถ3
30,000
งวดเลยนะพี่ service ใหญ่อ่ะ
ประมาณ30,000 นะ
เพราะว่า service ธรรมดานี่ยังโดนค่าผ่อนรถเป็นงวดๆเลยอ่ะ
ใช่ ต้องมองระยะยาวนะพี่นะ
ใช่ครับ
<chuckles> แต่ชอบไปกระจกมันนี่แหละกระจกปกติ
กระจกมันก็ถูกเปลี่ยนใหม่พี่
อืม
ทำให้มี มุมมองที่ดู แล้วเป็นแบบมีมิติมากขึ้น แล้วก็ดูกว้างขึ้นเพราะปกติคนเราถ้ามองกระจกเนี่ยเราจะมองอยู่ช่วงมุมนี้ ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะถูกตัดใช่ไหมพี่แต่อันเนี้ยมันจะทำมาเพื่อให้มีมุม
ใช่ครับ ยืดออกมาอีก
มันยังสามารถที่จะมองส่วนนี้ได้จะเห็นได้ชัดเจนอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นทัศนวิสัยในการมองด้านหลังเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น
ดูมาหลายดูตั้งแต่มันออกที่ยุโรปนั่นแหละดู
ใช่ ไหมฮะ
ดู
บอกแล้วเรา
ดูว่าเมื่อไหร่จะเข้า
ผมบอกแล้วว่าเราไม่ทอนพี่เราไม่มีการตัดทอนทั้งสิ้นเราให้ไปเต็มๆเลย เราให้ไปเต็มๆเลยเนี่ยไฟหน้าก็ไม่ออกเพราะแบตไม่พอ
แบตหมดใช่ไหม
ทำได้แค่โชว์หน้าไฟหน้าจอเฉย
นี่เปิดเบาะได้ดูได้ไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ย
เปิดเบาะดูได้ไหมโอ้โหมันล็อกของผมแล้วว่ะ มันล็อกมันเอากุญแจไปล็อกเลยอ่ะ
อ๋อ
เบาะเปิดง่ายครับเบาะเปิดฝั่งนี้แล้วยกออกมา แต่ว่าเบาะคนนั่งอ่ะจะต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมซึ่งเครื่องมือก็มีให้อยู่ใต้เบาะแล้วเครื่องมือพื้นฐานมีให้อยู่ใต้เบาะไม่ว่าจะเป็นไขควงประแจหกเหลี่ยมประแจเบอร์17เบอร์10มีให้
ขาตั้งก็มีให้ครบไม่ต้องไปซื้อแยก
ใช่พี่มีให้ครบเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อแยกขาตั้งเนี่ยมีให้เลยเพราะปกติรุ่นเก่าอ่ะยังจะต้องไปซื้อใส่อยู่ แต่รุ่นนี้เราก็ใส่ให้ GPS bar เราก็มีให้
ใช่
จะติดกล้องแบบนี้ก็ได้ GoPro ก็ได้หรือว่าจะติดโทรศัพท์ก็ได้แค่ไปซื้อขาจับก็ใส่ได้เลย ชิวใสครับใสดีเลยแหละ
มันนั่งโอเคอยู่มันนั่งแบบ พอดีอะแบบตรงอะไม่ก้มไม่อะไรเงี้ย Made in Japan
ดูง่ายๆพี่ถ้า Make in Japan จริงๆมันจะต้องดูที่รหัสตัวเลขของตัวถังรถนะครับ ตัวเลขของตัวถังรถมันจะขึ้นด้วยตัวอะไร
อ๋อถ้า JP อะไรเงี้ยเหรอตัว
ใช
JA อะไรอย่างเงี้ยนะ
่ ใช่ครับมันจะมีตัวเลขของตัวถังรถมันจะบอกเลยว่า
อ๋อ
รถคันนี้มันผลิตที่ไหนอะไรยังไง
โอ้ เพิ่งเห็นนะเนี่ย เป็น หกไม่ใช่หกเหลี่ยมธรรมดาแล้ว
ใช่ครับผม
เป็นแบบเหมือนดาวเหมือนอะไรเงี้ยเป็นพิเศษ
เป็นประแจดาวต้องใช้ชุดเครื่องมือพิเศษในการปรับแก้ไข
ใช่ กันที่คนมาเล่นไง
ใช่ อีกอย่างมั่นใจได้ว่าพอมันผลิต Japan เนี่ยไอ้น็อตพวกเนี้ย ที่ถูกขันไว้อ่ะมันจะวัดด้วยปอนด์ วัดด้วยประแจปอนด์ทั้งหมด มันก็เลยมั่นใจได้ว่าความคงทนมันมีแน่นอนให้ยกแต่ให้โยกไงน็อตมันก็ไม่หลวม
ครับ
ทานกาแฟไหม
USB 2 แอมป์
ไม่พอดีเขามีกาแฟให้ทานฟรีสำหรับลูกค้าเป็นกาแฟแบรนด์จากญี่ปุ่นนำเข้ามาโดยตรง ทานไหมครับเดี๋ยวผมสั่งให้
เอามาเลย
ได้ครับพี่เอากาแฟอะไรเอ่ย
<laughs> ไอ้
ชอบลักษณะไหนเอ่ย
ถ้าเกิดให้มันขมๆหน่อยครับ
หวานไหม อะไรนะครับ
ให้มันเป็นขมๆหน่อย
โอเคเดี๋ยวผมจัดให้ดีกว่า
เอา ถ่ายรูปด้วย สีดำครับ แจมโบ๊ก สีดำก็สวยอยู่นะ
สีดำสวยกว่า
เงาครับ สีดำ V-Strom 50 1050มีเงิน <laughs> ผมมีเงิน อยู่ครับ ปรับได้ประมาณ2นิ้ว ปรับได้ประมาณ2นิ้ว เบรก ABS ปั๊มหน้า เป็นของโตกิโกะ โตกิโกะ โตกิโกะ ตัวนี้นะครับแถมมาด้วย อยู่ในครบชุดของรถเลยถ้าเราออกรถนะครับก็มากับตัว crash bar กันเครื่องนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 4.8 ลิตรต่อ100 กิโลนะครับอันนี้ประหยัดสุดแล้วเท่าที่ดูทุกรุ่นมานะครับเครื่องพันเนี่ย ตัวนี้ปั๊มไฟ โช้คไฟฟ้า อันนี้โช้คปรับได้ประมาณ21 20 21 ระดับ นะครับโช้คหลัง preload แต่ที่ว่าจำเลยก็คือตัวนี้แหละน็อตเครื่องนะครับน็อตเครื่องจะเป็นชนิดพิเศษเป็นเหมือนว่าเป็นแบบประแจดาวอะนะหกเหลี่ยมที่มันเป็นรูปดาว ไม่ใช่หกเหลี่ยมทั่วไปนะครับตัวนี้ อันนี้ก็หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมทั้งหมดเลยน็อต อันนี้เป็นปั๊มคลัตช์ ปั๊มคลัตช์ปั๊มเบรก อันนี้ปุ่ม control นะครับนี่ปุ่ม traction control
พอใจยัง
ก็มันก็สเปคยุโรปอะ
หืม
มันก็สเปคยุโรปเลยแหละ แล้วก็ตัวนี้ยาว ยาวกว่าปกตินะตัวนี้ แต่ก่อนรุ่นอื่นเนี่ยจะมีถึงแค่ประมาณนี้
อือฮึอ๋อแล้ว
อันนี้ก็ต่อ อันนี้ต่อลงมานี่เลย ปกติแบบมันจะไม่ถึงนี่ไงอันนี้ ยาวมาถึงนี่เลย
อันนี้มันไม่โหลดเกิน
ก็เพราะมันจะต่ำกว่าพวก GT 900ไงไอ้พวก Tiger 900
มันสูง
จะต่ำ แต่ต้องดูปิ๊บ
ฮะ
แต่ต้องดูปิ๊บข้าง ว่ามันมีใส่ได้หรือเปล่า
มีอะไรนะ
ปิ๊บข้างว่ามีใส่ได้หรือเปล่า
พี่โยครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม อันนี้ไม่มีหลอดนะพี่ใช้ปากดูดตรงนี้ได้เลยเนาะบีบแก้วนิดนึงมันจะไหลออกเยอะขึ้น
ครับ โอเคครับเรามาแล้วก็อย่าลืมกาแฟเขา
ยิ้มผูกติด
คือกินกาแฟเขาก็ต้องซื้อของเขาด้วย
จริงสวยจริง
247 กิโล นะครับดีดหลังดีดหน้า ดีดหน้าเป็นดีดคู่นะครับดีดหลังเป็นดีดเดี่ยว ยางหน้า110ยางหลัง150น้ำมัน20ลิตร นะ V-Strom 1050เนี่ยใครชอบสีไหนก็มาเลือกเอาแล้วกันนะครับ
มันไม่มีตัวถังด้วยอ่ะ ถัง ถังนี่60,000
ไอ้คันนู่นน่ะที่พิตตี้นั่งอยู่นะครับ คันนู่นน่ะถัง 60,000 บาท ถังของ Suzuki ใครสนใจ ดูเลย ไปดูไหนต่อ เปิดตัวอะไรอยู่ที่ไหนก็ได้นะ ไม่มันนี่เฉยกัน ไปทางไหนต่อเรา
ไปยัง ไปดูรองเท้า
โอเคแล้ว รองเท้าไหน
นี่ไง
เอาเหรอ